Number two นะคะลูก just only number two งองู Ellie forgot to write งองูโอเคนะคะ already นะ Next number three ข้อที่สามคุณมีผ้าเช็ดตัวไหมคุณมีผ้าเช็ดตัวไหม spelling ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง <laughs> น่ารัก คุณมีผ้าเช็ดตัวไหมต่อไปค่ะ แม่มีกรรไกรตัดเล็บไหมคะ แม่มีกรรไกรตัดเล็บไหมคะคำถามใช่ไหมคะ the question next เอลลี่ใช้กระดาษวาดรูปnext time นะคะ เอลลี่เขียนให้ close with สระอา like this โอเคนะ